เด็กคนนี้เพิ่งจะเคยมาเที่ยวนะคะ เพิ่งจะเคยมาเที่ยวข้างนอก หลังจากที่เราไปทานข้าวเที่ยงกันแล้วก๋วยเตี๋ยวแต่เราไม่ได้ถ่าย ตอนนี้เรามาถึงที่พักกันแล้วนะคะทุกคนเปิดดู นี่นะคะที่พักของเรา อยู่รีสอร์ทแห่งหนึ่งที่จังหวัดอะไรวะอยุธยา
อะไรกันนึกไม่ออก
มีทีวีด้วย
มึงคือเดี๋ยวว่าจะเซอร์ไพรส์วันเกิดฟางที่ที่ร้านกินข้าวกันไหม หาร้านก่อน หาร้านคาราโอเกะ
นี่เตียงน่านอนมากเลยนะ แอร์เย็น แล้วในห้องน้ำก็มีอ่างอาบน้ำ นี่เบาๆนะคะ โดยรวมก็ถือว่าดีนะ คืนละพันหน่อย
โดยรวมคือแอร์แอร์เย็นจริง
ๆ แอร์เย็น
ลิลลี่นอนยัง
ยัง
ก็วิวดีนะ
มาดูวิวข้างนอกกัน นี่นะคะ เปิดมาดูวิวก็จะเห็นคนนั่งถ่ายรูปกันอยู่ ไปเดี๋ยวเราก็จะไปว่ายน้ำกันนะทุกคน เราได้เดินมาถึงฟิตเนสแล้วนะคะ ฟิตเนส and สระว่ายน้ำค่ะ สระว่ายน้ำ มีสระเด็กด้วย
ร้านตอนนี้มันกี่เดือนแล้ว
ประมาณห้าเดือนแล้วว่ะ อันนี้คือ
ตรงนี้สระเด็กด้วย
สาวๆนะคะถ่ายรูป
ไปลอง
อะไรเบอร์นั้น มีฟิตเนสข้างในด้วย น่าเล่นมากเลย ไปเดี๋ยวเราจะไปโดดน้ำกันแล้วนะคะ นี่เด็กอยากเล่นน้ำ นี่คือเบื้องหลังการถ่ายรูปนะคะ สวยมากแม่ อันนี้ก็ <laughs> เป็นผัวที่ลงทุน ไปยืนกลางน้ำเพื่อถ่ายรูปให้เมียนะคะ อันนี้เด็กอยากเล่นน้ำแต่ลืมมาชุดว่ายน้ำมา ก็เลยใส่กางเกงกันฉี่กันอึไปก่อน ไปจ้า ไปค่ะลิลี่ ไปค่ะ ไปค่ะ ไป นี่ไงอ้วนก็ปล่อยลูกลงไปแค่นั้นเอง มันอยู่ได้
โอเคไหม โอเคไหม อย่าโดดนะ อย่าโดดนะ
ยี่จูวันจ้า
โอ้โห นี่ก็จ้ำจริงอ่ะ
จ้า จ้าจ้า
จ้ำจริง
จ้าเลยค่ะ
โดดไหม
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ พาป๊าป๊าไป
ชอบไหม ชอบไหมคะ
ชอบไหมคะ ชอบไหมคะ
ชอบครับชอบ
อันนี้คือทำอะไรกันอยู่เนี่ย
คุณใส่ถูกไหม
จับชุด คือ
ถูกแหละ
มันจะถ่ายคอลเลกชันใหม่ไงแบบ
เออ แล้วก็ถ่ายกูเขินไหมเนี่ย
จะขายชุดว่ายน้ำแล้ว
จะถ่ายแฟชั่นชุดว่ายน้ำนะคะ
ก็เอามาประมาณสิบชุดนะคะพอดีว่า มารีวิวให้โรงแรม
ดีดีค่ะ
ใส่แบบนี้เหรอวะ
ใส่อย่างนี้แหละ
เหรอ
ใช่
ไม่ได้อยู่
เมื่อกี้
ขึ้นไปดิ เดี๋ยวนะ เจ๊โจ้ไหม เจอใจ ใจ
ชอบไหมคะ ชอบไหมคะ
ล้มล้มล้ม
ชอบไหมคะลูก
เจอใจ
โอ้ย
เอ๋
ขอเล่นบ้างสิ
หาป้าตาลไป
ได้ไหมคะ
หาป้าตาลไป
เล่นกับป้าตาลไป
ป้าตาลไป
ป้าตาลเลยป้าตาลเลยป้าตาลเลยไหนลำน้ำให้ป้าตาลดูหน่อย แข่งแข่งกันดำน้ำไหม
เล่นได้ดิโก
อะไรหนูไม่ลงอ่ะ ฮุบ
ทำท่าเหรอ
โอ้ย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 ระวังระวังระวัง
เอ้ยกินน้ำใหม่แล้ว
หนูฮุบหนูฮุบดีๆหนูอย่าอ้าปากสิคะ
โอ้โอ้ ห้าปากห้ามอ้าปาก โอ้นอนนอน
ฮุบต้องหุบปากลูก
หายหายเพียงเพียง
เพียง
มือปากด้วยหุบปากหุบปากด้วย หุบปากด้วย หุบ อย่างเงี้ยเอาไป อาปากอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็น้ำเข้าปาก หุบไง อาทิตย์ทุบ หนึ่งสองสามหุบ
สุดๆเลย ป้าตาลไปแล้วป้าตาลไปแล้ว
ป้าตาลหายแล้วนะหนึ่งสองสาม
หายแล้ว หายไปไหน ไม่เนียนไม่เนียน ไอ้อยู่นี่เหรอ
แค่
อยู่นี่เหรอ
หายไปไหนป้าตาลหายไปไหนเอาใหม่ไหมเอาใหม่ไหม เอาใหม่ค่ะเอาใหม่เนาะหนึ่งสองสาม
ลิลลี่สนุกไหมคะ เล่นน้ำมาสนุกไหมคะลูก โอ้โห มือซีดหมดเลย
A few moments later.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday
to you. Happy birthday to you. โอ้ยเซอร์ไพรส์อ่ะ
ในน้ำก็มีของขวัญนะไปหาดู
ไม่เป็นไรค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะเพื่อนๆน่ารักมาก
ทำไมครับ
ขอบคุณนะคะ Happy birthday เนี่ยพี่เขาร้อง Happy birthday มันไม่ได้อะตัวมันลมมันแรงนั่นนั่นต้องยืนบังให้ ไม่งั้นเพื่อนๆก็ต้องแบบมาลุม
อ่าจัดได้เพลงใหม่
เออ มีไฟแช็กนะ
นี่ไม่ได้เลยครับ
น้องนะคะ
โอ้ยขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เอาบอกคนบอกมันมีเมื่อกี้
ยืมพี่มาดิ
ไม่แนนเอามาให้อยู่ตาตาถือได้
อันนี้ของในร้านใช่ไหม
ใช่
อันนี้ในเซเว่นแน่เลย
ใช่ ที่มาช้าก็เนี่ยแหละ มันไปงมมันไปงมเค้กให้
ไปหามาหลายร้านแล้วเพื่อน
เป่าเป่าซะหน่อยเป่าให้หน่อย
กูจะเล่าให้ฟังตอนแรกกูเกือบหลุดแล้วที่บอกว่าไปแมปแล้วก็พาไปหลงอ่ะกูแบบพูดไม่ได้นี่หว่า
เพื่อนมาลุมดิมาลุมมาลุม
พี่ตามาข้างนี้เร็วพี่ตาช่วยถือ
เอาอธิษฐานแล้ว
พี่ตากินผลไม้ได้
ขอให้เพื่อน
ไม่ต้องออกเสียงสิมันไม่เป็นจริง
ๆออกเป็นเสียงก็ได้มั้ย
ไอ้ทุกคนมาลุมจะได้ถ่ายภาพพี่อมโผล่หัวมานุก
ไฟดับเดี๋ยวไฟดับนี่คือพยายาม
ฟ้ามึงหันไปฝั่งนู้นด้วยจะได้ถ่ายรูป
เดี๋ยวขอถ่าย
มาแล้วมาแล้ว
ลิลลี่
เซฟดีกว่านะเขาคุยกัน
เป่าได้ไหมเดี๋ยวลมมันก็พัด
เป่า เอาฝั่งนี้ฝั่งนี้
เลยเลยเลยหนึ่งสองเอามือออก เย้
น่ารัก
ไม่ไม่เป่ามันได้
เอาไปวางคืน
ได้แล้วก็ได้เป่านะ
อ่ะขอถ่ายรูปกับเค้กหน่อย
เป็นเป่ายุ
เพื่อนมาถ่ายรูปกัน
นี่คือการถ่ายรูปของเซเลบนะคะ นี่นี่คือถ่ายพรีเวดดิ้งวะเนี่ย ดูดูความไฟ ดูความไฟนะคะ ไฟหนึ่งสองสามแล้วนั่นคือตากล้อง จ้ะ